สวัสดีครับ ท่านผู้บริหารพี่น้องเพื่อนครูบุคลากรทางการศึกษา ตลอดจนคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองแล้วก็ เอฟ ซี ของแฟนเพจนราธิวาสเขตสองทุกท่านครับ พบกับคุยสบายๆสไตล์ผอ.สุพจน์ในสัปดาห์นี้นะครับก็มีเรื่องราวต่างๆที่จะมามาเล่าให้กับ ท่านที่สนใจได้รับฟังนะครับ เอาเรื่องแรกครับเรื่องแรกต้องขอแสดงความยินดีกับนักเรียนทุกคนทั่วประเทศโดยเฉพาะนักเรียนระดับ อนุบาลจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกที่ทางรัฐบาลโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการรวมทั้งคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติ ปรับค่าอาหารกลางวันของนักเรียนเพิ่มขึ้น นะครับแสดงว่าท่าน ผู้หลักผู้ใหญ่คงเห็นถึงความจำเป็นและความสำคัญ ของอาหารมื้อคุณภาพ มื้อกลางวันก็เลย ได้ปรับ ค่าอาหารกลางวันให้เพิ่มขึ้นแต่ว่ามันเป็นระดับอยู่นะครับเป็นขั้นบันไดอยู่ ก็อย่างเช่นว่านักเรียนโรงเรียนที่มีนักเรียนป หนึ่ง หนึ่งคนถึงสี่สิบคนเพิ่มขึ้นเป็น อีกสามสิบหกบาท นักเรียนที่มีนักโรงเรียนที่มีนักเรียนตั้งแต่สี่สิบเอ็ดคนถึงหนึ่งร้อยคนเพิ่มขึ้นยี่สิบเจ็ดบาท โรงเรียนที่มีนักเรียนตั้งแต่หนึ่งร้อยหนึ่งคนถึงหนึ่งร้อยยี่สิบคนเพิ่มขึ้นยี่สิบสี่บาท แล้วก็โรงเรียนที่มีนักเรียนหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดคนก็เพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบสองบาทนะ ก็ นักเรียน คำว่านักเรียนหมายถึงนักเรียนทั่วประเทศนะครับไม่เฉพาะการศึกษาขั้นพื้นฐานทุกสังกัดนะครับทั้งของท้องถิ่นของเอกชนแล้วก็ของ หน่วยงานที่จัดการศึกษาคือนักเรียนที่ในวัย ประถมศึกษาเนี่ยทุกคนจะได้รับสิทธินี้นะครับเพราะฉะนั้นต้องขอแสดงความยินดีกับนักเรียนต้องขอขอบคุณขอบพระคุณไปถึงท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ทางคณะรัฐมนตรีทางรัฐบาลด้วยนะครับที่ให้ ความสำคัญแล้วก็ได้เพิ่มงบประมาณนี้ขึ้น นี่ถามว่าทำไมเพิ่มไม่เท่ากันเพิ่มไม่เท่ากัน คือมันเป็นอย่างนี้ครับหลักคิดก็คือว่าถ้าโรงเรียนเล็กๆเนี่ยถ้าเพิ่มให้เขาน้อยเนี่ย เขาก็ยังซื้ออาหารไม่ได้อยู่ดีเขายังต้องซื้อปลีกนึกออกไหมครับหรือซื้อลักษณะปลีกมันจะแพงกว่า แต่นักเรียนที่นักเรียนเยอะๆเราซื้อในลักษณะของการซื้อซื้อแบบส่งซื้อส่งอ่ะ ซื้อเหมาอ่ะมันจะได้ปริมาณเยอะแล้วก็สามารถเฉลี่ยอาหารกลางวันกันได้ นะครับก็เลยเลยลักษณะการแบ่งจำนวนนักเรียนเนี่ยอาจจะออกมาในลักษณะอย่างนี้นะครับ อย่างไรก็ตาม ก็เชื่อว่านักเรียนคงจะรับอาหารกลางวันที่เป็นคุณภาพจากโรงเรียนนะครับฝากโรงเรียนนะครับ ฝากคุณครูท่านผู้บริหาร เมื่อทางรัฐบาลเพิ่มงบประมาณในเรื่องของอาหารกลางวันให้แล้ว โรงเรียนก็ควรจะคิดเมนู ที่เป็นเมนูคุณภาพให้กับนักเรียนในมื้อกลางวัน นะครับเราอาจจะใช้รูปแบบของไทยสกูลลันหรือเทียบเคียงก็ได้ เพื่อให้นักเรียนได้รับสารอาหาร ได้รับประโยชน์จากอาหารมื้อกลางวันให้ได้เยอะที่สุดให้ได้มากที่สุด และกระบวนการจัดทำกระบวนการจัดซื้อ ก็อยากให้ถูกต้องโปร่งใส นะครับ ฝากโรงเรียนนะครับไม่อยากให้โรงเรียนได้คิดว่าเงินมาแล้วจะส่วนหนึ่งจะไปทำอาหารกลางวันและส่วนหนึ่งจะนำไปสำหรับทำโน่นนี่นั่นหรือพัฒนาโรงเรียนเงินนี้เป็นเงินของนักเรียนโดยตรง เงินเป็นเงินเพื่ออาหารอาหารกลางวันโดยตรง เป็นเรื่องเพื่อสุขภาพของนักเรียนโดยตรง เพราะนักเรียนได้รับประโยชน์จากอาหารจากมื้อเที่ยงจากมื้อกลางวันได้อย่างเต็มที่ นะครับอย่างที่ผมพยายามคุยกับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนคุยกับคุณครูหลายท่านว่า เราอย่าอย่าไป กักอย่าไปทำให้เด็กเสียผลประโยชน์เลยครับ ถ้าคุณครูหรือผู้บริหารทำอย่างเนี้ย มันเหมือนกับเหมือนนะมันเหมือนกับว่าไปกินเศษอาหารเด็กอะครับซึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ดีเป็นเรื่องที่ไม่เป็นมงคลกับชีวิตครู ทำให้เด็กอย่างเต็มที่เลยครับเพื่อให้เด็กได้รับสารอาหารที่มีประโยชน์แล้วเด็กจะได้อิ่มท้องเมื่อเด็กอิ่มท้อง สมองใส ความใส่ใจการเรียนก็จะเกิดขึ้น และเขาก็มี กำลังใจ มีพลังในการที่จะเรียนรู้ที่จะอยู่โรงเรียนมากขึ้นถ้าเขาได้รับสารอาหารที่ถูกต้องและอิ่มท้องในทุกๆวัน เพราะฉะนั้นฝากโรงเรียนนะครับอย่าทำให้ ความตั้งใจของผู้หลักผู้ใหญ่ที่อุตส่าห์ มอบ ทุนมอบเงินอาหารกลางวันให้เราเพิ่มอาหารกลางวันให้เราต้องเสียความรู้สึก หวังว่าคงจะไม่มีข่าวในประเภทนี้ หรือมีคลิปที่ไม่เหมาะสมเกิดขึ้นนะครับในนราธิวาสเขตสองนะครับฝากทุกโรงเรียนนะครับท่านทำให้เต็มที่กับเงินที่ที่ได้รับใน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 รอบต่อไปนะครับ ก็ ท่านผู้ปกครองก็ให้ความมั่นใจนะครับว่าโรงเรียน ในสังกัดโดยเฉพาะผมผมผมรับปากเฉพาะสังกัดนราธิวาสเขตสองนะครับเราจะทำอาหารกลางวันให้นักเรียนให้เต็มที่ ให้ได้รับอาหารที่เพียงพอและมีคุณภาพ เพื่อประโยชน์สูงสุดให้กับนักเรียน นะครับผมได้ ฝากกับ ท่านผู้บริหารโรงเรียนคุณครูไว้แล้วนะครับแล้วจะพูดคุยอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง แล้วมาตรการเรื่องนี้ถ้าเกิดขึ้นจริงหรือตรวจพบหรือ มีการร้องเรียนขึ้นมาแล้วก็เป็นจริงตามร้องเรียนเนี่ย เราจะใช้มาตรการเด็ดขาดนะครับ เพราะถือว่าท่านไป เบียดเบียนเด็กท่านไปทำให้เด็กเสียโอกาส นะครับแต่คิดว่า คงไม่มีใครคิดคิดอย่างนั้นทำอย่างนั้นนะครับผมเชื่อว่าทุกคน มีความหวังดีมีความปรารถนาดีกับลูกๆนักเรียน ก็อยากให้ลูกนักเรียนได้รับ สิ่งที่มีประโยชน์ได้รับสิ่งที่เขาควรจะได้รับอย่างเต็มที่สมบูรณ์ นะครับนั่นประเด็นแรกนะครับ ก็ฝากขอบคุณอีกครั้งนะครับฝากขอบคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ทางคณะรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งที่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ครับ เรื่องที่สองก็จะเล่าให้ฟังว่า ในช่วง ต้นเดือนที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นวันเปิดภาคเรียน ที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขตสอง เราก็ได้มีทีมงาน นะครับซึ่งทีมงานนี้ประกอบด้วย ท่านผู้อำนวยการกลุ่มหรือผู้แทน ท่านศึกษานิเทศ ทีมงานน้องๆในกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา ท่านนิเทศจิตอาสาซึ่งเป็นพี่ๆผู้อำนวยการโรงเรียนที่เกษียณอายุราชการไปแล้วเข้ามาร่วมทำงานแล้วก็มีทางประธานศูนย์เครือข่ายต่างๆได้ลงไปเยี่ยมให้กำลังใจกับทุกๆท่านที่ที่โรงเรียน นะครับผมได้ แจ้งให้กับทางคณะกรรมการตรวจเยี่ยมนี่บอกว่าให้ไปในลักษณะของการให้ขวัญกำลังใจเป็นหลัก ไม่เน้นการประเมิน แต่ไปแล้วก็สอบถามโรงเรียนว่ามีอะไรขาดเหลืออะไรทำอะไรและดำเนินการต่อไปอย่างไรให้ได้ข้อมูลเหล่านี้มา แล้วให้ไปในลักษณะของดาวกระจายก็คือว่าพอไปถึงโรงเรียนแล้วก็ให้เดินดูโรงเรียนให้เยี่ยมห้องเรียนเยี่ยมคุณครูพบปะคุณครู ดูแลนักเรียนเยี่ยมนักเรียนไปด้วย จากที่ผ่านมาจนถึงวันนี้นะครับครึ่งเดือน สิ่งที่ได้เห็นทั้งจากสื่อโซเชียลที่คุณครูได้ลงไปทาง กรรมการนิเทศติดตาม ลงไปใน เฟซบุ๊ก ทาง จากการรับการรายงานของทีมงานนิเทศปรากฏว่า เป็นไปอย่าง มิตรภาพมากเป็นกัลยาณมิตรมาก ทุกคนพร้อมรับการตรวจเยี่ยม พร้อมที่จะให้ข้อมูลกับคณะกรรมการนิเทศ แล้วได้เห็นว่าโรงเรียนทุกโรงมีความพร้อมมากในการในเปิดการการเปิดเรียนนะครับบางโรงเรียนเปิดมาแล้วนักเรียนเรียนทันทีนักเรียนเรียนได้เลยมีอาหารกลางวันให้นักเรียนรับประทานได้เลยมีเรื่องของการดูแลสุขภาพอนามัยอย่างเต็มที่นะครับคุณครูก็เตรียมเครื่องไม้เครื่องมือสื่อการสอน จัดการเรียนการสอนกันอย่างเต็มที่ อันนี้ต้องขอชื่นชมโรงเรียนแสดงว่าโรงเรียนก็มีความกระตือรือร้นโรงเรียนก็มีการเตรียมความพร้อม นะครับในการที่จะ จัดการศึกษาจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนเป็นอย่างดีนะครับเท่าเท่าที่พบขณะนี้อาจจะมีบ้างในบางประเด็นที่อาจจะขาดหายไปบ้างก็ไม่เป็นไรครับเราค่อยซ่อมค่อยแซมค่อยต่อค่อยเติมกันกันไปเรื่อยๆซึ่งทางทีมงานนิเทศติดตามก็จะได้ให้ข้อมูล ได้ข้อเสนอแนะเพราะในไปรอบนี้เรามีผู้ทรงคุณวุฒิไปด้วยเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ ทั้งทั้งผู้ทรงคุณวุฒิก็ดีทั้งประธานศูนย์เครือข่ายก็ดีศึกษานิเทศแล้วก็ทางน้องน้องในกลุ่มส่งเสริมเขาก็มีประเด็นมีเรื่องที่จะไปแนะนำให้ท่านได้ดำเนินการเพิ่มเติม นะครับเราแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน นะครับ ท่านก็ได้ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีผมเห็นบรรยากาศแล้วแล้วบรรยากาศสดชื่นครับบรรยากาศเป็นกัลยาณมิตรอย่างดีนะครับแล้วหลังจากนั้นทางศึกษานิเทศซึ่งเป็นเป็นเสมือนเลขานุการของคณะตรวจเยี่ยมก็จะได้รวบรวมข้อมูลทั้งหมดมาให้กับผมผมจะได้ดูว่าตรงไหนบ้างที่ ยังมีปัญหาอะไรอยู่ตรงไหนบ้างพร้อมสมบูรณ์โรงเรียนไหนที่ ตามนโยบาย ไปได้เป็นอย่างดี นะครับก็จะไปเยี่ยมไปดูไปตามกันในรอบต่อไปอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณโรงเรียนครับที่ให้การต้อนรับคณะตรวจเยี่ยมผมเป็นอย่างดีให้เกียรติกับคณะตรวจเยี่ยมนะครับให้การดูแล พบปะนะครับการพูดคุยที่ที่เป็นกัลยาณมิตรอย่างดีนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ไปเรื่อยๆนะครับนี่คือการทำงานของครอบครัวนราธิวาสเขตสองครับ อีกประเด็นหนึ่งนะครับก็คือเรื่องที่ผมแจ้งเมื่อคราวที่แล้วที่ผมอัดคลิปในระหว่างที่ผมเดินทาง จากการที่ไปประชุมผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั่วประเทศที่จังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งท่านเลขานุเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้ฝากมาก็คือเรื่องของการเยี่ยมบ้านนักเรียน ท่านประกาศให้เดือนนี้เดือนพฤศจิกายนเป็นเดือนแห่งการเยี่ยมบ้านนักเรียน นะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นผมก็มีหนังสือไปยังโรงเรียนแล้วว่าให้โรงเรียนได้ดำเนินการออกเยี่ยมบ้าน แล้วพอท่านเลขาธิการประกาศเป็นนโยบาย โรงเรียนเราก็กระตือรือร้นครับรับนโยบายได้ไวมากเร็วมากทุกโรงออกเยี่ยมบ้านนักเรียนนะครับผมได้เห็นในสื่อ ต่างๆที่โรงเรียนนำเสนอ ขอบคุณทางโรงเรียนครับที่ ได้ดำเนินการตามนโยบายที่เราทำไม่ใช่เพื่อสนองนโยบายเพียงอย่างเดียวนะครับแต่สิ่งที่เราทำ ประโยชน์ที่ได้ก็คือเด็กๆลูกๆนักเรียน เราจะได้ไปเห็นว่า ลูกๆนักเรียน มีปัญหาอะไร อยู่ที่บ้านอยู่ยังไงอยู่กับใครฐานะทางบ้านเป็นยังไงและควรให้การช่วยเหลือเพิ่มเติมในเรื่องอะไร นะครับหรือไปเจอผู้พ่อแม่ผู้ปกครอง เราจะได้รับรู้ข้อมูลของเด็กนักเรียนว่าเด็กนักเรียน เอ่ออยู่อยู่บ้านน่ะเขาทำอะไรเขามีพฤติกรรมอย่างไงควรจะแก้ไขกันอย่างไง นะครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน นะครับที่ เป็นสร้างการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างคุณครูกับผู้ปกครองได้เป็นอย่างดีด้วย นะครับก็มีเรื่องเล่าต่างๆเยอะแยะครับ โดยโดยเฉพาะห้องผมเนี่ยเป็นห้องที่ เปิดกว้างสำหรับคุณครูผู้บริหารทุกคนใครเข้ามาพบปะเข้ามาพูดคุยเข้ามาเยี่ยมมาเล่าอะไรผมก็จะจะรับฟังคุณครูก็มาเล่ามีเคสต่างๆสนุกสนานมีเคสของความไม่สบายใจมีเคสของ เอ่อกรณีของที่ต้องเข้าไปช่วยเหลือหลายหลายเคสครับเยอะมาก นะครับอันนี้คือความแตกต่างต้องยอมรับว่าเด็กแต่ละคนก็มีปัญหาต่างกัน
ใจด้วยอ่ะ
เด็กบางคนเขามีความพร้อมก็ไม่มีปัญหาส่วนที่ไม่มีความพร้อมเขาก็จะมีปัญหา
มันเป็นการอะไรคะเป็นการ สร้างความสัมพันธ์ระหว่าง เอ่อที่บ้านแล้วก็ที่โรงเรียน
ที่โรงเรียนก็ได้ช่วยเหลือและแก้ปัญหาอะไรไปแล้ว
ใช่ มีอะไรจะเพิ่มเติมไหมคะ
ก็ ขอบคุณทางโรงเรียนครับที่จัดให้มีกิจกรรมแล้วก็แบ่งมอบภาระให้คุณครูได้ไปเยี่ยมโรงเรียนแต่ว่าที่ผมเคยคุยไว้ท่านจำได้ไหมครับว่า
ไม่มีแล้ว
จริงๆแล้วเราอยากเวลาไปเยี่ยมอ่ะอยากไปเยี่ยมให้ครบทุกคนแต่ไม่ใช่ครบภายในเดือนนี้ ด้วยเวลาที่จำกัดท่านก็ต้องอยู่โรงเรียนท่านก็ต้องสอนหนังสือเพราะจะไปเยี่ยมครบทุกคนคงไม่ได้ แต่ช่วงแรกๆอยากให้ไปเยี่ยมนักเรียนที่มีปัญหามากก่อน นักเรียนที่ ต้องการความช่วยเหลือเร่งด่วนก่อน ส่วนนักเรียนอื่นๆก็ไปเยี่ยมอยู่เรื่อยๆตลอด คือให้ตลอดทั้งปีและให้ครบทุกคนครบทุกบ้านไม่ใช่เยี่ยมเฉพาะเดือนนี้นะครับอยากให้ทุกๆเดือนหรือทุกสัปดาห์มีกิจกรรมนี้อยู่ ในเป็นเป็นของโรงเรียนนะครับอยากให้เป็นอย่างนั้น เพื่อเราจะได้รู้ข้อมูลนักเรียนจะได้ช่วยเหลือนักเรียนสร้างความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนกับชุมชน นะครับ โรงเรียนไหนไปเยี่ยมที่ไหน อยากให้ทำเป็นสมุดจดหมายข่าว นะครับ ซึ่งตรงนี้โรงเรียนหลายโรงส่งมาใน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 ไลน์กลุ่มประชาสัมพันธ์ก็ดี นะผมก็ให้พี่น้ำใสได้เก็บรวบรวมจะให้ทางกลุ่มส่งเสริมก็ได้เก็บรวบรวม จดหมายข่าวเหล่านั้น เอาไว้เป็นเป็นกลุ่มเอาไว้เป็น ส่วนหนึ่งในการนำเสนอว่า เราได้ดำเนินการเรื่องนี้ไปแล้ว เราได้ทำไปแล้ว นะครับแล้วถ้ามีโอกาส ถ้าหากผมได้มีโอกาสลงโรงเรียน เจอท่านจะไปเยี่ยมนักเรียนวันไหนก็จะอาจจะ ไปด้วยกันก็ได้ เดี๋ยวผมจะให้มอบหมายให้ทางทีมน้องๆกลุ่มส่งเสริมทางทีมของ ประชาสัมพันธ์ได้ลงไป เยี่ยมร่วมกับท่านด้วยก็ได้ นะครับขอบคุณแล้วฝากขอบคุณไปถึงท่านผู้ปกครองนะครับที่ช่วยต้อนรับดูแลคุณครูผมเป็นอย่างดีในการออกไปเยี่ยมบ้านขอบคุณที่ได้ให้ข้อมูล ของนักเรียนในการที่จะร่วมกันช่วยเหลือดูแล ในสิ่งที่ขาดตกบกพร่องของนักเรียนนะครับนี่เป็นส่วนหนึ่งของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะครับ ขอบคุณไปทางผู้ที่ส่วนเกี่ยวข้อง เพราะว่าการออกไป พื้นที่เนี่ยผมได้บอกคุณครูว่าคุณครูต้องประเมินสถานการณ์ก่อนนะครับ ทั้งสถานการณ์เรื่องของความมั่นคงเรื่องของ ภัยจาก จากเหตุการณ์ แล้วก็ภัยจากเรื่องของโควิด สิบเก้า ภัยธรรมชาติแล้วก็เรื่องของอื่นๆอยากให้คุณครูได้เตรียมการป้องกันดูแลประสานงานกับหน่วยต่างๆที่เกี่ยวข้องในการออกเยี่ยมโรงเรียน เพราะว่าพื้นที่เราเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ไม่ปกตินักนะครับต้องยอมรับอย่างนั้น ก็ จะได้ ไปอย่างสะดวกสบาย แล้วก็ไม่ไม่ไม่เกิดปัญหาใดๆขึ้นกับกับทางคุณครูที่จะ ลงลงลงไปเยี่ยมนักเรียนนะครับ เรื่องต่อไปครับขณะนี้เนี่ย ทางโรงเรียนก็เตรียมการขมักเขม้นในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนเพราะภาคเรียนที่สองอย่างที่ผมนำเรียน ภาคเรียนนี้เป็นภาคเรียนแห่งการวัดและประเมินในระดับต่างๆเยอะแยะมากมาย นะครับ วันโรงเรียนก็มีให้มีการวางแผนว่าจะเตรียมการวัดและประเมินคุณภาพของเด็กในด้านต่างๆได้อย่างไร นะครับตอนนี้ปฏิทินของการสอบ โอเน็ต ออกแล้วปฏิทินการสอบ อาร์ ที ออกแล้วปฏิทินการสอบ เอ็น ที ออกแล้ว ไอเน็ต ออกแล้ว ท่านวางแผนเตรียมการจะ ในการพัฒนาคุณภาพเรื่องนี้อย่างไร นะครับแล้วก็ ในระบบต่างๆเนี่ย <coughs> ขออภัยครับ ที่จะให้นักเรียน รายงานจำนวนนักเรียนที่เข้าสอบ ใจผมนะครับอยากให้นักเรียนทุกคนสมัครใจ นะครับเข้าสอบ เพื่อจะได้วัด สถานะระดับความรู้ระดับความสามารถและคุณภาพการศึกษาของแต่ละโรงเรียนของคุณครู ในแต่ละ สาขาในแต่ละวิชา นะครับเพื่อเราจะได้นำไปสู่การพัฒนาการจัดการเรียนการสอนในปีต่อไป หรือเรานำไปให้ เป็นข้อมูลของนักเรียนในการที่จะส่งต่อ นักเรียนไปสู่ชั้นต่อไป อยากอยากให้เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นอยากให้การสอบ <coughs> ได้เป็นมาตรฐานนะครับให้ดำเนินการตามมาตรฐานก็ให้ท่านเตรียมนะครับเตรียมว่าปีนี้เราจะวัดผลจะสอบกันยังไง จะ ดูแลเด็กยังไงจะเตรียมความพร้อมของเด็กอย่างไร นะครับแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับ สำนักงานเขตพื้นที่เราไม่ได้เอาคะแนนของนักเรียนมาตัดสิน คุณภาพตัดสินเรื่องของการทำงานของท่านผู้บริหารนะเพียงแต่ต้องการเป็นข้อมูลสำหรับการพัฒนาท่านเองเราไม่เอาข้อมูลนี้มาบอกว่าโรงเรียนนี้ได้น้อยโรงเรียนนี้ได้มากโรงเรียนนี้ได้ที่หนึ่ง นโยบายผมไม่มีอย่างนั้นครับเราไม่แข่งขันกันในลักษณะนั้น แต่โรงเรียนต้อง ทุกต้องรู้ตัวเองว่าตัวเองอยู่ในระดับไหนอย่างไร นะครับก็ให้ท่านได้เตรียมความพร้อมด้วยสุดท้ายครับ ขณะนี้อยู่ในช่วงของมรสุม นะครับภาคใต้ เราเจอเรามี ภัยธรรมชาติที่กำลังจะเกิดขึ้น นะครับขอให้โรงเรียนทุกโรงได้เตรียมความพร้อมรับกับภัยธรรมชาติโดยเฉพาะภาวะน้ำท่วมขังภาวะน้ำท่วมน้ำป่าไหลหลาก นะครับ อยากให้โรงเรียนได้ เตรียมการยก สิ่งของที่มีค่าเอาไว้บนที่สูง นะครับและเป็นที่สูงที่มั่นคงด้วยนะครับเพราะว่าบ่อยครั้งเรายกเอาไว้บนโต๊ะ พอน้ำมาแรงๆโต๊ะล้มสิ่งของบางอย่างก็ล้ม อยากให้ไปอยู่ในที่ที่ที่มั่นคงนะครับไม่อยากให้เกิดความเสียหายมากแต่ว่าผมเชื่อว่าโรงเรียนคงจะวางแผนต้อนรับเป็นอย่างดี นะวางแผนเกี่ยวกับแผนเผชิญเหตุ นะครับการรับกับแผนเผชิญกับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นได้เป็นอย่างดีขอบคุณทุกโรงทุกโรงเรียนนะครับแล้วก็ให้ท่านตัดสินใจได้เลยนะครับตัดสินใจได้ว่าถ้าเหตุการณ์เกิดขึ้นท่านจะหยุดเรียนหรือไม่อย่างไรกี่วัน แต่ท่านต้องประสานงานกับผู้ปกครองให้ชัดนะครับถ้าสมมุติว่าเกิดน้ำมา น้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมโรงเรียนท่วมเส้นทาง สื่อสารกับผู้ปกครองอย่างไรให้ชัดว่าวันนี้โรงเรียนเราหยุดนะ วันนี้โรงเรียนไม่ทำการเรียนการสอน แล้วให้ท่านรายงาน มาอย่างสำนักงานเขตพื้นที่ด้วยว่าโรงเรียนเกิดสภาวะน้ำท่วมอย่างไร เกิดความเสียหายอย่างไร และหยุดเรียนเป็นเวลาเท่าไหร่ นะครับเพื่อ สำนักงานเขตจะได้มีข้อมูลสำหรับรายงานผู้บังคับบัญชาและผู้เกี่ยวข้องต่อไป ให้กำลังใจทุกท่านครับหลายโรงเช้านี้ก็แจ้งข่าวมาว่า เริ่มมีน้ำไหลเข้ามาในโรงเรียน นะครับก็ให้กำลังใจทุกท่านทุกคนนะครับ ในสัปดาห์นี้ก็ฝาก ท่านไว้เพียงเท่านี้ก่อน นะครับใน สามสี่ ประเด็นที่เป็นการเล่าสู่กันฟังถึงการทำงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขตสองยุคใหม่ นะครับเรียกว่ายุคใหม่เพราะว่ายุคเดิมเราใช้คำว่ายุคผอ.สุพจน์ยุคสี่พี่น้อง ซึ่งตอนนี้น้องๆของผมน้องๆท่านรองผู้อำนวยการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาได้ ย้ายกลับภูมิลำเนา กันไปหมดแล้วแล้วก็เราก็มีคน คนเก่าคนแก่ ของของสำนักงานเขตพื้นที่ได้กลับเข้ามาทำงานคือท่านรองนุกูลชูนุ้ยก็ตอนนี้ทำงานกันอยู่สองคนครับเราช่วยกันเราผลัดกันทำแต่ว่าไม่เหลือกำลังที่จะทำ ถือว่ายังไหวถือว่ายังสู้นะครับก็ ฝากให้กำลังใจสำนักงานเขตพื้นที่ด้วยนะครับผมกับท่านรองนุกูลก็พยายามอย่างเต็มที่ที่จะดูแลบริหารการศึกษาให้ความสนับสนุนช่วยเหลือดูแลกับโรงเรียนต่อไป ครับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับฝากท่านช่วยประสานงานกับโรงเรียนประสานงานกับคุณครูในเรื่องการจัดการเรียนการสอนในเรื่องการพัฒนาคุณภาพในทุกๆด้าน ฝาก ขอกำลังใจจาก เอฟ ซี ของนราธิวาสเขตสองทุกท่านด้วยนะครับเราเต็มที่กับทุกๆงานครับ เราพร้อม ที่จะทำงานและเต็มที่กับทุกๆงาน แล้วก็มีกิจกรรมอีกหลายกิจกรรมที่กำลังเกิดขึ้นซึ่งเอาไว้ในโอกาสต่อไปก็จะมาเพิ่มเติมมาเล่าให้ฟัง นะครับสำหรับการพูดคุยในสัปดาห์นี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนไว้พบกันใหม่สัปดาห์หน้ารักษาสุขภาพดูแลตัวเองด้วยนะครับสวัสดีครับ